พี่เอาใบไม้ออกเอาใบไม้ออกเอากุญแจออกกุญแจออก
หน้าขบวน10 ล้อขึ้นนะคะหน้าขบวน10 ล้อขึ้นนะคะ
กุญแจรถออก กุญแจรถออกกุญแจ เก็บไว้หน่อยไป เก็บไว้ขึ้นหน่อยใบไม้
ทีนี้กำลังพลน้อย ยังไงแล้วลองประสานที่ว่าลองประสานแล้วให้เขาไปประสานผู้ใหญ่บ้าน ประสานชาวบ้านให้มาช่วยกันลงหน่อย ช่วงนี้กำลังพลเรามันน้อยครับ
ผมประสานไว้แล้วนะฮะ ที่วัดซับจำปานะครับพระธาตุซับจำปา มีคนช่วยลงนะครับ
07 2ข้อความนะครับ
ไป
ติดตาม01
สองครับ
ด้านหลังไป
เจ้าหม่ำหม่ำ
ไปครับจะขึ้นสะพานไป
ไหน
ติดตามเลยค่ะ
วันศูนย์วันศูนย์อีกประมาณ1 กิโล ถึงที่พักครับ
ขออนุญาตว6ครับ รับ01จ่าย07
สองครับ107
ขอทราบชื่อหมู่บ้านครับ ชื่อเดียวกันกับวัดเลยไหม
บ้านเสาเล่าใหญ่ครับ
28ครับ
เข้าเขตพลสวรรค์นะฮะสังเกตปั๊มปตท สังเกตปั๊มปตทนะครับ เราไม่ถึงปั๊มปตทเราให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไป จะเจอโรงเรียนบ้านพลสวรรค์โรงเรียนบ้านพลสวรรค์ สุดรั้วโรงเรียนเลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ สุดรั้วโรงเรียนเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านเลยครับ เข้าจาก รั้วโรงเรียนไปประมาณ 4-5 กิโลเมตรครับ ถึงวัดพระธาตุซับจำปาครับ
2861มากมายครับ
ยกครับยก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 เท้ารอเลยครับยกเท้ารอเลยเร็ว
จับยกครับจับยก
นะครับก้มนะครับที่กำลังตกกำลังก้มกำลังก้มยกขึ้นยกขึ้น
คนท้องครับ ไม่ท้องไม่ท้อง
เห็นคนสวยไม่ได้หรือว่าคนท้องแผล คนป่วยด้านหน้าหนึ่งครับ 28ค่ะ
นั่งตรงๆครับไม่ต้องก้มนะครับ คนป่วยครับคนป่วย
ครับป่วยหนึ่งครับป่วยหนึ่งครับป่วยหนึ่ง
น้ำสองแพ็คซ้อนเลยครับน้ำซ้อนกันเลย
จับน้ำซ้อนกันครับจับน้ำซ้อนขึ้นมาครับจับน้ำซ้อนขึ้นมาครับ จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำ
วางมือถือนะครับจะสะดวกกว่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชม ท่านเพจข่าวทั่วไทยนิวนะครับพิจารณา เพราะเราไม่ได้ถวายมือถือนะครับ หัวถือมือถือนะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปอยู่ดีเราก็ไม่ได้ถวายน้ำ
ระวังได้เลยนะครับ
ด้านหน้าเก็บร่มด้วยนะครับด้านหน้า
ครูบายังอยู่บนรถอยู่นะครับ ปิดแมสครับปิดแมสครับปิดแมสปิดแมสกั้นหายใจครับงั้นกั้นหายใจกั้นหายใจอย่างนั้น ถุงอะไรเอ่ยถุงอะไรครับถุงอะไรครับ ถุงแมสถุงแมส
ยกครับยกยก ยกครับยก ยกน้ำเราถวายเลยครับยกน้ำ
เพราะว่าเอาขี้เถ้า คนตายแล้วก็มาเตะไปตรง ก่อนตายเนี่ย โตขึ้นมา พอคลอดมาใหม่ก็มีเหมือนกันก็ตำหนิไว้ เจอแต่ความหมายไหม
เคยได้ยิน
เออไม่อย่างมึงแค่
อันนี้ประมาณว่า ขี้เถ้าใต้ตูดหม้อฝ้ายทำเครื่องหมายกันโดน
เออ
แบบตกอกตกใจอะไรเงี้ย เป็นความเชื่อ
เดินทางเข้าไปเลยครับรถติดครับโตโยต้าไปเลยครับสีขาวไปลูก มา ยกครับยก
คุณยายตัวหน้าอกพอครับหน้าอกพอครับหน้าอกพอ คุณยายต่ำลงมาหน่อยต่ำหัวหน่อยต่ำหัวหน่อย
ต่ำกว่าหัวหน่อยต่ำกว่าหัวหน่อยหมวกลงครับหมวกลงเก็บก่อนหมวกเก็บ
จับครับยกยกคุณยายยกไม่ไหวแต่ไว้จับน้ำไว้ยายจับน้ำไว้เลย
ถ่ายรูปนั่งลงครับฝั่งนู้นถ่ายรูปนั่งลงครับ ยืดอกขึ้นครับยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มมากครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยพี่
ยกครับ ยกน้ำ ยกสังขารถวายนะครับ ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลย เดินทางครับ เดินทาง ไปเร็ว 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 ไป ไป เร็ว เร็ว ไปครับ ไป ไป โตโยต้าเร็วครับ ไป ไป ไปเร็วครับ ไปเร็ว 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 รถติด รถติด ไปเร็วครับ ไปเร็ว
ด้านหน้าสิบล้อขึ้นหลายคันนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ไป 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 ไปเร็วครับ
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
ครับปู่ ปู่ข้างหน้าที่พักแล้วนะ เนี่ย พักตรงนี้แหละ
ยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำ ยกน้ำถวายรอเลยครับทุกคน ยกขึ้น ยกขึ้น เอาผ้าถวายนะครับ เอาผ้าไปถวาย เก็บไว้ครับ เก็บไว้เลย เก็บไว้เลย